มาโนเยอะมาก
manowar ผมจำได้ว่าเนี่ยผมว่ามีลูกค้าเนี่ยเปิดได้ตัวเนี้ยแต่ป้ายอะไรผมจำไม่ได้แล้วคือมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ คือวงดังพอสมควรเลยแล้วก็ราคานี่ไม่รู้นะไม่อยากถามเหมือนกัน นะเห็นราคาแล้วคือขนลุกตลอดทั้งงานเลยนะอ่านี่ถ้าใครที่ว่าชอบลายเดือดๆลายเต็มๆนะฮะ Def Rampage จัดให้ฮะ
Slipknot
เออ Slipknot
แต่ว่า โอ วี พี นะ
แต่เป็นแบบ โหล้อมเลยอ่ะจริง สวยสวย อือหือ ยังไม่เจอราคานะ <laughs> ยังไม่เจอราคายังไม่เจอราคา แต่ว่าเป็น โอ วี พี หน้าหลังเลย
อ่า
อ่าสายสายที่แบบว่าชอบความเดือดความแบบลายเยอะนี่คือ
เดือดจนแบบหัว
นี่คืออาณาจักรนี่คืออาณาจักรเลยอ่ะจริง อ่ะนี่ จะเป็นวงเก่าหมดเลยอ่าเนวาน่าก็มีนะอันนี้แมทเป็นเทปแบบว่ารุ่นเก่าเลยอะปกติจะไม่ค่อยเจอเขาที่แบบเป็นหน้าเดี่ยวอะนะ
อ๋อใช่ใช่
ผมไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นแล้วอะ
ครับ
ตัวนี้เจอเป็นหน้าหน้าเต็มเดี่ยว ปกติจะเห็นคู่กับบัตเลอร์
หน้าใหญ่เลยตัวนี้
อ่า เก้าห้าเนาะแบบ
ไม่เคยเห็นเลยนะ
อันนี้ปีเก้าหกนะครับเอ้ยเก้าห้าไม่ใช่เก้าหกอ่าเบฟเบฟ
อืม เก่ามาก
เก่าจริงเนี่ย
หนังใช่ไหม
หนังหนัง
หนังหนังหนัง เอ๊ดูสกรีนก่อน
เท่าไหร่ครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ถามราคาพี่เขาดิ <laughs> ดูป้ายก่อนสกรีนสตาร์ตอนนี้เป็น สอง เอ็กซ์ นะ
เอ้
Fruit of the Loom ว่ะ
ยเอ้ย
อยู่นะเป็น Fruit of the Loom นะ
เก็บอะไรอ่ะ
เป็นคู่ คู่บนล่างจ้ะแต่สกรีนสวยว่ะ
มีหลังไหม
หลังหลัง Queen หลังเขียน Queen นะฮะเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบอันนี้ก็สวยเลย สอง เอ็กซ์ แอล
เปิดเปิดเปิด
อ่านี่นี่นี่ อันนี้เดี่ยวนะเขียบเดี่ยวนะบอมมาเล่สายเขียว เห็นปะ อืม ถึงจะเป็นงานหายากนะเยอะมากๆ เขาเรียกว่า rare item นี่ป่ะล่ะนี่เก่าป่ะล่ะมัน
ใช่เทอร์มินเทอร์มิเตอร์
นี่ Terminator ปีไหนวะเนี่ย โอ้เก้าหนึ่งผมยังไม่เกิด ยังไม่เกิดเลย อาร์โนชวาสเนเกอร์ผมยังไม่เกิดเลยอ่ะเสื้อบางตัว ดูจูราสสิกเก้าสิบเนี่ยนะ ไปสายกีฬากันดีกว่า
ไป
อะไรที่เราไม่ค่อยได้เจอนะ มีเป็นหนังสือเลยนะ เหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือนเหมือนแบบเหมือนหนังสือปีอ่ะ ใช่ไหมเหมือนตำราปีอ่ะอันนี้เป็น Word นะ Converse นะครับ
เป็นกองเลย
อืม
ให้ดาวิใส่
อ่านี่จะเป็นแบบว่ามันจะมีมีแบบเกี่ยวกับกีฬาเก่าด้วย จะเป็นงานกีฬาเก่าอย่างเช่นแบบเป็นบาสหรือว่าเป็นแบบว่าเป็นนักฟุตบอลที่มันหาไม่ได้เป็นหน้าแบบ อ่าโรนัลโรนัลโดอ่ะคิสคิสคิส
เอาลงมาทอดดูได้เลยนะ
คิสคิส
ได้ตัวกระดูก
คุณนั่นเนี่ยคุณคุณนั่นเนี่ย <laughs>
ก่อนได้พี่ครับสองร้อยถึงแปดร้อยเลยเอ้ยหกร้อยเลยพี่ดูได้เลยครับ
จ้า เฮ้ยสเก็ตก็มี นี่นี่นี่ทัชเชอร์ผ้าขาว เออนี่ซื้อเถอะไอ้สัส
ดูได้ครับ